อย่านำในทางที่ผิดเพื่อทำมาหากินอย่างเดียว นะครับ อายุหมดไปกับอะไรวัยแข็งแกร่งท่านทุ่มเทไปในเรื่องไหนวิชาความรู้ทำแบบไหนปฏิบัติยังไงสอนยังไงยืนหยัดแบบไหนนะครับอีกอันหนึ่งครับอันมาลิหิถามถึงทรัพย์สมบัติของเขา มินไอนักตัซับ ได้มันมาแบบไหน ได้มันมาจากไหนอย่างไร ว่าฟีมาอัมฟักแล้วก็ใช้จ่ายแบบไหน ทรัพย์สมบัติได้มายังไงครับใช้จ่ายยังไงครับ นะครับ ท่านต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าของกูจะให้ใครมันไม่ใช่แล้วครับมันจบไปนานแล้วเรื่องพันนี้ นะครับ ให้ลูกหลานได้เรียนศาสนา ให้ลูกหลานได้รู้ได้ท่องจำได้ยึดมั่นถือมั่น บางคนนี่นะครับบอกว่าเรียนศาสนา จะทำอะไรกิน ก็ส่งเรียนสามัญเงินเดือนมันดีกว่าครับ ท่านลองถาม ชุดที่เขาไปกับผมนะครับที่ไปใต้ ถามเขาสิครับว่าแต่ละเที่ยวเขาได้เท่าไหร่ครับ นะ เราลองดูนะครับบางคนนี่ไม่รู้ว่าตั้งใจพูดหรือว่าหลุดปากออกมา เขาถามว่า เรียนศาสนาใช้จ่ายปีละเท่าไหร่พอจบแล้วมันคุ้มกันไหม ขนาดเขาเนี่ยอยู่บ้านนอกคอกควายเอ้ยไม่ใช่อยู่บ้านนอกคอกนายังมีรายได้เยอะกว่า เขาเอาเรื่องศาสนาไปตีราคากับเรื่องของดุนยาครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าท่านไม่ได้อยู่ดุนยาถาวรนะครับ ท่านต้องทิ้งดุนยาเพื่อไปอาคิเราะห์ แล้วถ้าท่านใช้ชีวิต ไม่ใช้ชีวิตเพื่ออาคิเราะห์เนี่ยนะครับ ถามจริงๆท่านใช้อะไรคิดครับ นิ้วโป้งไหนครับ นิ้วโป้งล่างหรือนิ้วโป้งบนครับ